สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับ เช้านี้ดอกแก้วส่งกลิ่นหอมนะฮะ ปกติเขาจะหอมตอนเย็นนะ แต่วันนี้พอดีอากาศเขาครึ้มๆนะฮะ ก็เลยหอมฟุ้งเลยมาเปิดรั้วแล้วก็ได้กลิ่นนะครับ ลูกเขาหลังจากที่ออกดอกก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ เหมือนผลส้มเล็กๆอ่ะนะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะ ผมรู้สึกว่าจะมีลูกแดงๆให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกแดงไม่รู้ร่วงไปหรือยัง ผ่านมาเห็นแวบนึงมีสงสัยร่วงไปเรียบร้อยละ เนี่ยนะครับ โอ้โห ยืนตรงนี้กลิ่นหอมมาก เนี่ยครับทั้งต้นเลยนะครับ จะเป็นสีขาว เต็มไปหมดเลยนะครับ หอมมากๆนะครับ ลองเอามาปลูกดูก็โอเคนะครับสำหรับดอกแก้วเนี่ยผมว่าเป็นไม้ประดับที่สวยแล้วก็กลิ่นหอมไทยๆมากๆนะ เนี่ยนะฮะ เพื่อนลองดูนะ ผมว่า น่าสนใจเลยแหละ เห็นไหมฮะ ขาวโพลนไปทั้งต้นเลยนะครับ น่าจะเพาะเมล็ดหรือว่ากิ่งตอนได้นะ ผมว่านะ โอเคครับ วันนี้เท่านี้เนาะเพื่อนๆสำหรับดอกแก้วสวยๆยามเช้านะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ